เอาละครับกับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับเกม Monster Hunter World นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Monster Hunter นะครับวันนี้จะมีสองตัวอยู่ข้างหลังเลยนะครับจังหวะนี้อาจจะพูดเร็วนิดนึงเพราะว่ารีบมากเลยครับจังหวะนี้มันดูกันเลยนะครับไปแล้วครับไปแล้วสัตว์
ก็รีบมากเลย นะครับอย่างนี้
สุดๆเลยเฮีย
จะเปิดไม่ทัน
มึงเปิดที่ได้เฮียไหม
นี่เหลือเอาอยู่แล้ว โอ้กระตก คือ เออนั่นแหละ
คือคอมมึงกาก
คอมกาก
เจ้าจงยอมรับใน ในเสียงคำรามเหล่านี้ซะ คำรามหับมึงเหรอ
อย่างน้อยตัวนั้นก็ไปแล้วแล้วกัน
คำรามหับ มึงเหรอ
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งหยาบเดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่เซนเซนเซอร์เสียแล้วเว้ย เซนเซอร์เสียแล้ว ลืมไปเสียงคำรามมันไม่ดังนี่หว่า โถ่เอ้ยยังเสียจังหวะเลย
โอ้มันกระตุกงี้วะเนี่ย โทษทีครับคุณอยู่
ไม่งานการโจมตีไม่ออกเลยจังหวะ ปวดหัว
โอ้ย
ตัวมึงจะไปอยู่ในนาราวาเนี่ยเออ
เกิดอะไรขึ้นวะ แย่ละ
เอออ๋อตัวติดระเบิดนี่หว่า
ให้มันยิงเบาจังเลยว่า ไม่ใช่อะไรนะคุณดูผมวิ่งเอามานะ
เอาใช่ไหม มึงจะเอาใช่ไหมฮะ มึงจะเอาใช่ไหมฮะ
โอ้โห เกือบได้เขาดึงคอมโบแล้วเมื่อกี้
ทำอะไรไม่ทราบ อี ไอ สแลช เจ็บ
มันไปโดนพิษยังไงวะนั่นน่ะ เหมือนจะรู้แล้วล่ะ
Easy
กดไม่ค่อยติดเลยว่ะ กระตุก เบื่อจริงๆเลย โอเคติดสักที
บอกพ่อแบบคอม
เนาะ
มีตัวสิ่งคำหนึ่งว่าเก็บตังค์แล้วไปอัพเอง แล้วบอกเข้าไปขนาดเดลซีไม่มีตังค์ซื้อเลยเพราะ
ใกล้ได้แล้วครับทุกคน ดี แอล ซี แต่ยังไม่ซื้อตอนนี้หรอก
ซื้ออะไรก็ได้เล่นในเรื่องไปก่อนเพราะกูยังไม่ยังไม่
เงาโคโรนา
กลัวทำไมโคโรนาไม่เป็นบ้าซะหน่อย
นั่นนะ
เอาว่ะเคาน์เตอร์ได้สวย
ไปแล้วเหรอ
กูรีบ ตัวมันเล็กจังวะ
อ๋อว่าผมโคตรรีบเลยอะ
ตัวมันเล็กมากเลย
ไปไม่ได้อะต้องวิ่งไปอะ เนี่ยแหละ
ตัวแม่งเล็กมากเพื่อนโคตรเล็กเลย
อืม
ตัวแม่งโคตรเล็กอ่ะ ตัวตัวตัวแม่งโคตรเล็กเลย เล็กชิบหาย
ในลาวาป่ะเนี่ย ชัดเจน
ลาวาลาวา ตัวแม่งเล็กมากหรือว่าเพราะมุมกล้องวะ ไม่ใช่วะแม่งแม่งเล็กจริง เล็กจริงเล็กจัง
What the What the fuck
ตัวเล็กไหม
<laughs>
<laughs> ตัวแม่งโคตรเล็กอะ
อะไรวะเนี่ย พี่ว่าจะใหญ่กว่านี้สิอีกโอ้โหเดี๋ยวอย่างเราลังก็ดังเอา เฮ้ย มันก็เล็กจริงๆนั่นแหละ ใช่ไหมทุกคนมันเล็กใช่ไหม ใช่ไหม เริ่ม มันแต่มันก็ดังดุเหมือนเดิมนะ
หางขาดสมบูรณ์แบบ
มันจะเล็กก็ละอย่างเงี้ยตัวเท่าสูงเท่าปีกเลยปกติไม่สูงเท่านี้
ดาบผมใส่ เค โอ ไปนะมันจะติด เค โอ ได้ง่าย ฟันโดนปีกแม่งเต็มเต็ม
อืมเล็กเหมือนเดิมเล็กพี่ชิโน่เลยแหละอย่างว่าเนี่ย
damage นี่สีขาวใสเลย ไม่ให้ไปไม่ให้ไปยิงแฟต ไม่ รับดาบแล้ว
จะได้ไม่โดน
แทบไม่มันแทบไม่ได้โจมตี
<laughs> หนึ่งของเราขึ้นหลังอ่ะ
บินแมงบน น่าจะหลับ น่าจะไปหลับแล้วเพื่อน
สุดยอด
มีบอมอยู่
จะบอกนะว่าบอมโอเค
มาเป็นโซนแปดได้ ทำไมหลอด stamina มันน้อยอย่างวะ รอ
อ้าว
รออย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ แนะนำให้รอ
นี่เราจะเป็นโลลิคอนกันใช่ไหมเพื่อนมันรักแบบเด็กไง
<laughs> กูไม่เกี่ยวนะแต่ช็อตนี้ทิ้งนะ กูไม่ใช่นะบอกไว้เลย กูบอกแล้วอย่าไปใกล้มันไม่เชื่อกูโอ้
เอ้า ทำไมมันตามมึงล่ะเพื่อน
มึงจะเอ้าไงฮะ อืมตำหัวแม่ง แค้น
อย่างน้อยมันต้องโดนระเบิดจากโลกนึงอะ
โดนละ เหยียบระเบิดเองทำไมฮะ เหยียบระเบิดเองทำไม
ถึงกระตุกเลยทีเดียวชนะทีหนึ่ง กระตุกมาทั้งเกมเลย
Easy เนื่องจากตัวมันเล็กอ่านการโจมตีง่ายมาก
แต่ตอนมันพุ่งเนี่ย นิ่งๆแล้วก็วุ่มมาเลยอ่ะ ผมนี่เออเลยอ่ะ
อ่า เอาละครับ คลิปนี้เป็นไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
แปลกมากเลยครับ
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมนะ กดติดตามคลิปต่อไป แล้วก็ติดตามเพจพวกผมในใต้ล่าง ในใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะ ก็
ครับ
ติดตามช่องเพื่อนผมด้วยเนาะ Cat Emperor งั้นก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บายนะครับ
ไม่จ้า